อ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่องร้องเล่น
เอาใหม่แม่ลืมคำลบกัน อ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่องร้องเล่น
เพื่อนลูกช้าง
เพื่อนลูกช้าง
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ลูกช้าง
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 เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ลูกช้าง
ลูกช้าง
แม้ตัว
แม้ตัว
ยังเล็ก
ยังเล็ก
แต่เด็กเด็ก
แต่เด็กเด็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
กว่าลูกช้าง
กว่าลูกช้าง
เรามาร้องเพลงกันค่ะ เด็กเด็กเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กเด็ก ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง